สาเหตุที่คุณเศรษฐาทวีสินจะไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีในการโหวตวันที่ 4 สิงหาคมก็เพราะว่า ข้อตกลง ในการจัดตั้งรัฐบาลที่ไปสุมหัวกันอยู่ที่เขตปกครองพิเศษฮ่องกงประสบความล้มเหลว ท่านประธานรัฐสภาท่านวันมูหะมัดนอร์ มะทาในช่วงหลังวันที่ 4 ไปจนถึงวันที่ 11 นั้นท่านไม่อยู่ ท่านต้องเดินทางไปประชุมในฐานะประธานรัฐสภาของไทยเพื่อเข้าร่วมประชุมรัฐสภาโลก แผนต่างๆที่ เขาไปตั้ง หลักวางแผนกันที่ฮ่องกงก็ผิดพลาดกันไปหมดนะครับ สาเหตุที่คุณเศรษฐาทวีสินจะไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีในการโหวตวันที่ 4 สิงหาคมก็เพราะว่า ข้อตกลง ในการจัดตั้งรัฐบาลที่ไปสุมหัวกันอยู่ที่เขตปกครองพิเศษฮ่องกง ประสบความล้มเหลว ที่เขาเรียกว่าดิว ตั้ง รัฐบาลที่ฮ่องกง ข้อตกลงก็คือดิวนี่แหละครับข้อตกลงตั้งรัฐบาลที่ฮ่องกงมีหลายคนไป พบปะและก็อ้างว่าไปอวยพรวันเกิด อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตร ที่ฮ่องกงตอนนี้ท่านมาอยู่ฮ่องกงนะ ไล่เลียงไปนะครับก็คนจากพรรคเพื่อไทยนะครับคนที่ย้ายจากพลังประชารัฐ มาอยู่พรรคเพื่อไทยส่วนใหญ่ก็ไปอยู่ที่ฮ่องกงไม่ว่าจะเป็นอดีตรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินก็เป็นคนนำคณะ ไปอวยพร กับอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณ แล้วก็มีคนจาก พรรคชาติไทยพัฒนาไปก็ท่านเลขาธิการพรรคนะครับท่านประภัสร์โพธิ์ ก็ไปซึ่งท่านก็บอกว่าท่านไปอวยพร เพราะว่าเป็นเพื่อนเก่ารู้จักกันมาตั้งแต่สมัยท่าน นายกบรรหารยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็มีข่าวลือกันนะครับซึ่งก็ยังไม่มีใครออกมาปฏิเสธนะครับ ข่าวลือที่หนึ่งก็คือ ผู้นำพรรคประชาธิปัตย์นะครับรักษาการรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์จากภาคใต้เดินทางไปพบ อดีตนายกทักษิณที่ฮ่องกง และข่าวลือที่โด่งดังที่สุดก็คือผู้นำทางจิตวิญญาณ ของพรรคก้าวไกลก็คือคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเดินทางไปพบกับอดีตนายกทักษิณชินวัตร เดินทางไปวันที่ 24 กับวันที่ 25 ก็มีตั๋วเครื่องบินมีการออก จากประเทศและกลับเข้าประเทศ หลักฐานก็ชัดเจนนะครับแต่ก็ไม่มีใครสามารถระบุได้ว่าคุณธนาธรไปพบ อดีตนายกทักษิณไหมเพราะไม่มีภาพนะครับ แต่ว่าไปฮ่องกงแน่นอนวันที่ 24 กรกฎาคมกับวันที่ 25 ซึ่งคุณธนาธรนี่จะถูกแฟนคลับรุมถามมากตอนนี้ก็เห็นใจนะครับเพราะว่า แฟนคลับเขาเชื่อเนี่ยกองเชียร์เขาเชื่อเนี่ย คนที่เป็น voter เขาเชื่อว่า พรรคก้าวไกลจะเดินเกมการเมืองที่ไม่เหมือนกับ พรรคการเมืองอื่นๆในอดีตนั่นคือเดินการเมืองแบบตรงไปตรงมานะครับ ไม่เดินการเมืองแบบแอบไปเจรจาหรือพูดคุยกัน แต่วิธีการนี้มันเป็นวิธีการการเมืองแบบเก่านะครับ หลังจาก คน แห่ทยอยไปที่ฮ่องกง ก็มีข่าวปล่อยออกมาสองข่าว ซึ่งผมจะมาสรุป ให้ท่านฟังและจะบอกว่ามันเป็นข่าวที่ลวงโลก ข่าวที่หนึ่งก็คือ พรรคก้าวไกลพร้อมที่จะ เลือกคุณเศรษฐาทวีสิน ให้เป็นนายกรัฐมนตรี และ จะไม่ขอร่วม รัฐบาล โดยจะถอนตัวไปเป็นพรรคฝ่ายค้าน เพื่อเปิดโอกาส ให้พรรคภูมิใจไทยซึ่งตั้งข้อแม้ว่าถ้ารัฐบาลพรรคเพื่อไทย ยังมีพรรคก้าวไกลร่วมอยู่ จะไม่ร่วมรัฐบาลนั้น ดังนั้นข่าวที่ถูกปล่อยออกมามันก็คือข่าวที่จงใจปล่อยออกมานะครับ ใครจะฮุบเหยื่อฮุบข่าวนี้ก็ฮุบไปนะครับใครจะกินเบ็ดก็กินไปแต่ผมบอกเลยว่าข่าวนี้ มั่วมาก ขัดกับข้อเท็จจริงทางการเมืองและขัดกับ ขบวนการทางการเมืองที่กำลังเดินอยู่ในปัจจุบันในประเทศไทย มีข่าว ที่ยืนยันแบบนี้นี่ ก็หวังอะไรครับหวังที่จะไปต้ม ใครอ่ะต้มทั้งภูมิใจไทย และก็ สร้างกระแสบีบ พรรคก้าวไกลให้ยอมเรื่องนี้ ต้มให้พรรคภูมิใจไทยเชื่อว่าพรรคก้าวไกลจะโหวตเลือกเศรษฐาทวีสิน และพรรคก้าวไกลจะถอนตัวออกจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเพื่อเปิดโอกาสให้พรรคภูมิใจไทยได้มานั่งเสวยอำนาจเป็นรัฐบาลได้ดูแลกระทรวงคมนาคมได้ดูแลกระทรวงสาธารณสุข ได้ดูแลกระทรวงท่องเที่ยวอีกครั้ง โอ้ ช่างเป็นวีรบุรุษเหลือเกินนะครับพรรคก้าวไกล อีกข่าวหนึ่งก็ถูกปล่อยออกมา อันนี้ออกมาทาง สื่อที่เขา สนับสนุนพลเอกประยุทธ์อยู่นะครับบอกว่าที่ผู้นำทางจิตวิญญาณของพรรคก้าวไกลไปเจรจากับอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณนั้น เจรจาต้องการที่จะอยู่ร่วมรัฐบาล กับพรรคเพื่อไทยต่อไป และยืนยันว่าพรรคก้าวไกลจะต้องได้ตำแหน่งรัฐมนตรี15ตำแหน่ง และจะต้องให้ผู้นำพรรคก็คือคุณ ทิม คุณพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคนั้นเป็นทั้งรองนายกเป็นทั้งรัฐมนตรีว่าการ โหว่าไปนั่นนะครับแล้วก็15ตำแหน่ง แล้วก็ยินยอมที่จะ ไม่เสนอ แก้กฎหมายอาญามาตรา112ตลอดอายุของสภาผู้แทนราษฎรชุดนี้ชุดที่26ข่าวสองข่าวนี้ที่ปล่อยออกมาล้วนแล้วแต่เป็นการปล่อยข่าวที่ไม่มีข้อเท็จจริงใดๆและไม่จะเป็นข้อสรุปใดๆทั้งสิ้นเพราะมันสรุปแบบนั้นไม่ได้นะครับ การพบปะกันระหว่างอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณและคุณธนาธรนั้น จะมีจริงหรือไม่ไม่รู้ รู้แต่ว่าคุณธนาธรไปฮ่องกงไปวันที่24กับวันที่25แกอาจจะไปธุระส่วนตัวแกก็ได้ พอดีอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณแกอยู่ที่นั่น แล้ว ก็มีข่าวนี้ปล่อยออกมานั่นคือฉวยจังหวะที่มีหลักฐานว่าคุณธนาธรไป ที่ฮ่องกงแล้วไปวันที่24กับ25แล้วก็เอาข่าวนี้ออกมาปล่อย แต่จริงๆแล้วเป็นไปไม่ได้นะครับ ในทางการเมืองเป็นไปไม่ได้เลยที่พรรคก้าวไกล จะ เลือกเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วตัวเองถอน ออกมาเป็น พรรค ฝ่ายค้านโดยมีข้อแม้ว่า พรรคเพื่อไทยจะไม่เอาสองลุง ก็คือพรรครวมไทยสร้างชาติกับพรรคพลังประชารัฐเข้ามาร่วมรัฐบาลในความเป็นจริงเป็นไปไม่ได้ใครจะเชื่อเรื่องนี้ <laughs> ก็เชื่อแต่ผมไม่เชื่อ แล้วเรื่องที่ไปต่อรองว่า รัฐมนตรีจะต้องได้15ตำแหน่งแล้ว รอง นายกกับรัฐมนตรีว่าการต้องเป็นของคุณทิมพิธานั้นก็ไม่จำเป็นจะต้องไปเจรจากับอดีตนายกทักษิณนะครับ ก็คุยกับ พรรคเพื่อไทยในประเทศไทยนี่แหละทำไมต้องทอสังขาร ไปคุยกับอดีตนายกทักษิณให้ประชาชนหรือแฟนคลับหรือกองเชียร์ด่าด้วย ไม่มีเหตุผลนะครับเรื่องนี้ไม่มีเหตุผลแต่เรื่องนี้ต้องถูกปล่อยออกมาเพราะเขาหวัง ว่าแผนของการจัดตั้งรัฐบาลเพื่อไทยจะประสบความสำเร็จ เพราะตอนนี้แน่ชัดครับ ไม่มีสัญญาณบวกใดๆ ให้กับคุณเศรษฐาเลย ถึงแม้หลายคน จะมาพูดว่ามั่นใจว่าสมาชิกวุฒิสภาเขาจะเลือกก็พูดได้ครับ แต่ดูแล้ว สัญญาณตอบรับ กับพรรคเพื่อไทยนี่ น้อยกว่าสัญญาณตอบรับ พรรคก้าวไกลนะครับสัญญาณตอบรับของสมาชิกวุฒิสภา ที่มีต่อพรรคก้าวไกลมีมากกว่า ส่วน พรรคเพื่อไทยตอนนี้เงียบ โดยเฉพาะ หลังจากที่คุณเรืองไกรนี่ไปยื่นปปช.เอาผิดตรวจสอบทรัพย์สินของสมาชิกวุฒิสภา6 คน ก็เกิดภาวะสั่นสะท้านไปหมดนะครับ และยิ่ง สมาชิกวุฒิสภาท่านหนึ่งท่านพลเอกเลิศรัตน์นี่ท่านมาบอกว่าไม่สนไม่เลือกใครทั้งนั้นนี่ก็ธงออกมาแล้วครับไม่ว่าจะเป็นพิธาไม่ว่าจะเป็นเศรษฐานี่ไม่เลือก ให้ผู้แทนราษฎรไปรวมเสียงกันให้มันถึง375ก็แล้วกัน เห็นไหมครับ ไม่มีสัญญาณบวกใดๆเลย ดังนั้น ก็ต้องมาดูความเคลื่อนไหวของพรรคการเมือง ที่ กำลังเป็นที่จับตามองว่าจะเป็นตัวสอดแทรกหรือจะเป็น เงื่อนไขทำให้ คุณเศรษฐาได้เป็นนายกรัฐมนตรี ต้องยอมรับความจริงครับว่า ความอยาก กิเลส อยากเป็นรัฐบาลกิเลสอยากเป็นรัฐมนตรี กิเลสอยากใช้อำนาจอยากอยู่ในตำแหน่งต่อไปนั้นเนี่ย มันก็มีมากจนทำให้ บางพรรคการเมืองนี่ คุมสภาพตัวเองไม่อยู่